สวัสดีครับ ผม NOTENAZE นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนโอนเหรียญ BNB ไปที่ metamask นะครับ โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อย่างแรกนะครับ ให้เรามีโหลด metamask มาใช้ก่อนเนาะ นี่นะครับ metamask พอเราโหลดมาใช้ละ แล้วเราก็จด seed อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ต่อไปเราก็จะมาเพิ่มเพิ่ม chain นะครับ ตอนแรกมันจะเป็นอย่างนี้ มันจะเป็น Ethereum ก่อนนะครับ เป็นอย่างนี้ Ethereum แล้วก็มาที่เว็บ Chainlist นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ แล้วก็กด Connect นะครับ ก็จะเชื่อมกับ Wallet เราแล้วนะครับ แล้วทีนี้เราก็มาพิมพ์ตรงนี้เป็น Binance Smart Chain นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ add to MetaMask นะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วพอเชื่อมได้แล้ว เราก็มากดที่ตรงนี้นะครับ เครือข่าย แล้วก็เลือกเป็น Binance Smart Chain นะครับ แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อแล้วเนาะ เป็น BNB Smart Chain แต่ว่าตรงนี้ก็ยังใช้ชื่อเดิมอยู่นะครับ แต่ก็เป็นเครือข่ายเดียวกันนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาที่ อันนี้เราล็อกอินที่เว็บ Bitkub แล้วนะครับ ก็มาที่เงินของฉันนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็เลือกเหรียญนี่นะครับ กดถอนเหรียญ ตรงนี้ก็ให้เลือก Network นะครับ แต่ว่าตอนนี้มีแค่ บี อี พี ยี่สิบ เนาะ เราก็เลือก บี อี พี ยี่สิบ เราก็คลิกตรงนี้นะครับ ก็จะได้ address ของเรานะครับ แล้วก็อย่าลืมครับ เหมือนเดิมครับ เช็ค สี่ตัวหน้า สี่ตัวหลังนะครับ นี่นะครับ อี ซี ห้าเจ็ด อ่ะ แล้วก็ใส่จำนวนนะครับ ผมจะใส่ทั้งหมดเนาะ แล้วก็กดถอนนะครับ อันนี้ก็กดขอรหัสผ่านเหมือนเดิมนะครับ ข้างล่างก็ใส่จากแอป Google Authenticator นะครับ กดตกลงนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีอีเมลมานะครับ เมลก็เข้าแล้วนะครับ นี่ครับ แล้วเราก็มากด คลิกเพื่อยืนยันนะครับ นี่ก็จะเสร็จแล้วนะครับ เป็นการถอนนะครับ แล้วก็รอประมาณ สามถึงห้า นาทีนะครับ เหรียญก็จะเข้ามานะครับ อันนี้เราก็จะไม่รอเนาะ เพราะว่าเคยทำให้ดูแล้วนะครับ ก็ง่ายๆเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ